แฟมิลี่ ไอศกรีมสวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาสอนทำสตรอเบอรี่โยเกิร์ตเกล็ดหิมะกันนะคะ แบบวิธีมัดถุงนะคะ วัตถุดิบของเรานะคะก็จะมีนะคะสตรอเบอรี่แช่แข็งนะคะของเอโร่นะคะ 1 ถุง 1 กิโลกรัมนะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำติ่งฟงนะคะ แล้วก็จะมีน้ำตาลทรายขาวนะคะจำนวน 2 กิโล 2 ถุงนะคะ แล้วก็จะเป็นผงนะคะ SC นะคะรสสตรอเบอรี่นะคะ 1 ซองนะคะ แล้วก็จะเป็นสีแดงสดนะคะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะตวงน้ำเปล่านะคะจำนวน 2 ลิตรนะคะ ใส่ในหม้อนะคะ แล้วเราก็จะใส่น้ำตาลทรายขาวนะคะจำนวน 2 ถุงนะคะ แล้วเราก็จะใส่ผงนะคะ SC นะคะรสสตรอเบอรี่นะคะจำนวน 1 ซองนะคะ 1 ซองเราจะทำได้ 10 กิโลนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะนำไปต้มนะคะ ต้มจนน้ำเดือดนะคะ จนน้ำตาลกับผงของเราละลายนะคะ หลังจากนั้นเราก็ยกมาพักไว้นะคะ แล้วเราก็จะใส่เนื้อสตรอเบอรี่แช่แข็งนะคะจำนวน 1 ถุงนะคะ 1 กิโลนะคะ แล้วเราก็พักไว้นะคะ จนกว่าน้ำต้มน้ำตาลกับผงของเราเย็นนะคะ หลังจากน้ำต้มของเรานะคะ เย็นลงแล้วนะคะ แล้วก็สตรอเบอรี่ของเรานะคะ ก็นิ่มแล้วนะคะ เราก็จะนำมาปั่นนะคะ เราจะตักเนื้อสตรอเบอรี่นะคะ เฉพาะเนื้อสตรอเบอรี่นะคะ ใส่โถปั่นนะคะ เพื่อที่จะนำไปปั่นก่อนนะคะ หลังจากที่เราปั่นเนื้อสตรอเบอรี่ละเอียดแล้วนะคะ เราก็จะเทกลับลงมาไว้ในหม้อเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็พักไว้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาตวงน้ำเปล่านะคะจำนวน 7 ลิตรนะคะ แยกไว้อีก 1 หม้อนะคะ แล้วเราก็นำส่วนผสมนะคะ ของเราที่พักไว้นะคะ มาเทรวมกันนะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำนะคะ สตรอเบอรี่ติ่งฟงนะคะจำนวน 100 ml นะคะ หรือถ้าใครมีกลิ่นนะคะ กลิ่นสตรอเบอรี่นะคะ ก็สามารถใช้เป็นกลิ่นสตรอเบอรี่ได้นะคะ เราสามารถใช้เป็นอย่างใดอย่างหนึ่งได้นะคะ แล้วเราก็ใส่สีนะคะ สีแดงสดนะคะจำนวน 6 ฝานะคะ แล้วเราก็คนให้เข้ากันนะคะ หลังจากที่เราคนเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะมาแพ็คถุงนะคะ ด้วยการใช้ถุงเย็นนะคะ ขนาด 7x11 นะคะ ต้องใช้เป็นถุงเย็นแค่นั้นนะคะ ถุงร้อนใช้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเวลาเรานำไปแช่ฟรีซนะคะ มันจะทำให้ถุงมันแตกได้นะคะ เราก็แพ็คไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดหม้อนะคะ หลังจากที่เราแพ็คเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำไปแช่ฟรีซนะคะ แช่ตู้ฟรีซนะคะจำนวน1คืนนะคะ หลังจากที่ไอติมของเรานะคะ แข็งพอที่จะปั่นได้นะคะ เราก็จะนำเอาออกมาแกะนะคะ แกะออกจากถุงนะคะ อันนี้เราจะนำมาแกะแค่บางส่วนนะคะ เพื่อทำเป็นตัวอย่างนะคะ แต่ถ้าทุกท่านทำนะคะ ทุกท่านต้องแกะทั้งหมดนะคะ 10 กิโลนะคะ เพื่อที่จะได้ปั่นทีเดียวไปเลยนะคะ 10 กิโลนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำมีดนะคะ มาสับนะคะ สับไอติมนะคะ ให้ละเอียดนะคะ เพื่อที่เราจะได้นำไปปั่นได้ง่ายนะคะ หลังจากที่เราสับละเอียดแล้วนะคะ เราก็จะนำไปปั่นนะคะ เวลาเราปั่นนะคะ เราก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะว่าจะทำให้ปั่นยากนะคะ และเนื้อไอติมของเรานะคะ ก็อย่าให้เหลวมากนะคะ เพราะว่าถ้าเหลวมากนะคะ เวลาเราปั่นนะคะ ก็จะทำให้ไอติมแยกชั้นได้ง่ายนะคะ แล้วก็อย่าให้แข็งมากนะคะ เพราะว่าถ้าแข็งนะคะ เราก็จะไม่สามารถปั่นได้นะคะ ตรงนี้ทุกท่านต้องกะนะคะ แล้วก็ลองคำนวณดูนะคะ ว่าเราจะใช้ประมาณไหนนะคะ ถึงจะปั่นได้นะคะ แล้วเราก็ปั่นนะคะ ให้ไอติมของเราเนื้อเนียนละเอียดนะคะ ให้ไม่เป็นเกล็ดน้ำแข็งนะคะ หลังจากที่ปั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถเทนะคะ ใส่กระปุกนะคะ หรือว่าจะเป็นใส่ถุงก็ได้นะคะ แล้วแต่นะคะว่าเราจะขายหน้าร้านแบบไหนนะคะ เวลาปั่นนะคะ เราก็จะแนะนำนะคะ ให้ปั่นไปก่อนสัก 5 โลนะคะ หรือว่าปั่นไปสักครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็เราก็นำไอติมไปเก็บก่อนนะคะ เพื่อที่ให้ไอติมของเรานะคะ ไม่แยกชั้นนะคะ เพราะว่าถ้าเรารอนะคะ จนกว่าจะปั่นหมดทั้ง 10 กิโลนะคะ อาจจะทำให้ไอติมของเราแยกชั้นได้ง่ายนะคะ ทุกครั้งก่อนที่เราจะนำไอติมเข้าไปเก็บนะคะ เราต้องคนก่อนนะคะ ไม่ว่าจะใส่กระปุกนะคะ หรือว่าใส่ถุงนะคะ เราต้องคนก่อนรอบนึงนะคะ เพื่อที่ให้ไอติมของเราไม่แยกชั้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะสามารถนำไปแช่ตู้ฟรีซนะคะจำนวน 1-2 คืนนะคะ ให้ไอติมของเราแข็งนะคะ แล้วก็จะสามารถนำออกไปตักขายได้เลยนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพจ YouTube และ TikTok เพื่อเป็นกำลังใจให้ร้านเราด้วยนะคะ แฟมิลี่ ไอศกรีม ขอบคุณค่ะ